เราขับ NISSAN LEAF อยู่ครับ เป็นรถไฟฟ้า ที่ จากค่ายนิสสันเนาะแต่ก็เก่าแล้วแหละปี 2017 ที่ออกมานะครับ ไม่รู้ว่าแต่ละคนชอบใช้รุ่นไหนกันบ้างนะ ของผม ที่อยากได้มากที่สุดก็คือ FOMM เนาะ FOMM ของคนไทยใช่ไหม600,000กว่าบาทเล็กน่ารัก แล้วก็ กระฉับกระเฉงขับรถง่ายอะไรเงี้ย NISSAN LEAF นี่ก็ออกมาตั้งแต่ปี 2017 แต่ว่าก็ขับได้ดีนะ เต็มที่ คงอยากจะรู้ว่ามันประหยัดยังไงใช่ไหมครับ ก็ ชาร์จไฟครั้งหนึ่งเนี่ยได้จริง ๆ เลยเนี่ยประมาณ 240 กิโลนะได้ไป 240 กิโล
อืม
ผมใช้เวลา 1 อาทิตย์ชาร์จ 1 ครั้งเพราะว่าผมขับน้อยก็อยู่แต่สภาอย่างเดียวเนี่ย ก็แปลว่า 260 บาทต่อ 1 อาทิตย์นะครับ ถ้ารุ่นนี้เนี่ยเขาเทียบแรงม้าเทียบอะไรกันเนี่ย คนที่เขารีวิวรถเขาจะบอกว่าเทียบว่าเท่ากับประมาณ Altis เนาะ Altis เนี่ยถ้าเป็น LPG แบบแท็กซี่เนี่ยผมถามเขาอยู่ที่ประมาณ 600นะก็ 3 เท่าของผม ใช่ไหมครับ แล้วก็ของแอดเนี่ยก็ขับ Altis อยู่เหมือนกันแอดมิน
อืมครับผม
โดนไปเท่าไหร่ครับ
ก็เต็มถังอัลติสของผมก็1,800ครับประมาณ1,800
อยู่ได้
อยู่ได้ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับเดือนหนึ่งก็ต้องมีประมาณ8,000ครับค่าน้ำมันที่สำหรับคนขับรถในกรุงเทพเยอะๆนิดนึง
กี่วัน ซึ่งจริงๆมันก็ไม่ใช่เทียบ Apple กับ Apple เทียบส้มกับส้มนะเพราะผมขับรถน้อยกว่าเขาเยอะ <laughs> เพราะว่าส่วนใหญ่ก็อยู่แต่สภาอยู่แต่พักไปรับลูกที่โรงเรียนอะไรแค่นี้มันก็เลยอยู่ได้อาทิตย์หนึ่งเท่ากัน แต่ว่าผมอาทิตย์หนึ่งเนี่ยถ้าชาร์จไฟก็จะอยู่ 200 คูณด้วย 4 อาทิตย์ก็ประมาณ 800 ไม่ถึงพันมันก็ประหยัดดีนะแต่ว่า
อืม
ข้อเสียของมันก็คือว่าที่ชาร์จของอันนี้เนี่ยมันเวลาเราชาร์จไฟรถไฟฟ้า EV คนที่เขาเล่น EV เขาจะเข้าใจใช่ไหมครับว่ามีที่ชาร์จ AC กับ DC AC ก็คือชาร์จที่บ้านก็ช้าหน่อยใช่ไหมครับ แล้วก็มี DC D ก็ direct เข้ามา ซึ่งก็มีของหลายยี่ห้อใช่ไหมครับ มีของ EA มีของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคการไฟฟ้านครหลวง มีของปตท มีของเดลต้าใช่ไหมครับ ที่ทำ EVOL นะครับ แต่ละอันเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกัน แต่ข้อเสียของ NISSAN LEAF อันนี้เนี่ยมันตรงที่ว่าชาร์จยากหน่อยหัว มันเป็นหัวพิเศษของเขาเวลาจะไปที่ไหนบางทีก็ชาร์จไม่ได้ แล้วเวลาออกนอกกรุงเทพเนี่ยเวลาจะออกไปต่างจังหวัดมันก็ต้อง แวะจอด ตอนนั้นตอนปีใหม่เนี่ยไปเชียงใหม่ขับรถขึ้นไปเองกลัวโควิดใช่ไหมครับ ก็ขับรถตู้ขึ้นไปเองของเราเป็นสันดาปธรรมดา ก็ไปถึงน่านหรือไปถึงแพร่ประมาณ6
อืม
โมงเช้าอ่ะผมก็งวงเงีย เดินลงมา ก็เห็นคนจอด EV จอดเต็มเลยแบบ3-4 ชั่วโมงกว่าจะได้ไปต่อ มันก็ ยังมีปัญหาในเรื่องของระยะเวลาในการชาร์จยังเรื่องในเรื่องของการหาที่ชาร์จที่เหมาะสม แต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นอื่นที่เป็นของจีนผมคิดว่ามันก็น่าจะ universal พอสมควร แล้วก็ไต้หวันรัฐบาลไต้หวันก็พยายามจัดการเรื่องอะไรแบบนี้อยู่
อืม
ถ้าคุยกันเรื่องแบบคนรักรถคุยกันก่อนเนอะยังไม่ต้องคุยกันเรื่องนโยบายไม่ต้องคุยเรื่องรัฐบาลแบบนักการเมืองเกินไปก็ ผมชอบหลายรุ่นนะชอบ FOMM ใช่ไหมครับ แล้วก็รอ Bolt Bolt นี่เขาบอก3-4แสนเองนะเอามาจากจีนเพราะว่าจีนมันมีจีนกับเรานี่มี FTA กันใช่ไหมครับ ก็มีเข้ามา
อืมก็นำเข้าได้ไม่เสียภาษี
นำเข้าได้ไม่เสียภาษีนะถ้าเป็น segment แบบนี้นะ มี FOMM มี Volt น่าสนใจใช่ไหมครับ Poco ก็น่าสนใจ3-4แสนก็ขับได้
อืม
ส่วนถ้าเกิดมาเป็นรุ่นกลางๆ แบบรุ่นแบบนี้หน่อยนะครับผมชอบ Kia EV6 กับ Iconic 5นะครับของฮุนไดปรากฏว่าไอตอนนี้คนที่
อืม
เป็นม้ามืดที่มาแรงในเรื่องเกี่ยวกับรถไฟฟ้ากลับเป็นประเทศเกาหลีใต้นะครับ มีรถออกมาเยอะแยะ แล้วก็เขาบอกว่าเป็นรถที่ดีมากแบบเมืองนอกนี่ฮิตมากเลยก็เป็นอันที่ผมชอบแล้วก็สนใจถ้ามาก็อาจจะเป็นหนึ่งในตัวที่น่าเล่นอยู่นะครับถ้า segment สูงๆเนาะก็มีแน่นอนมีAudi มี BM มี Volvo ใช่ไหมครับ มี e-tron มีBM ผมขับครั้งแรกขับรถไฟฟ้าครั้งแรกคือขับ BM i3 ของท่านทูตเยอรมันนะเมื่อวานเห็น
อ๋อคันเล็กๆใช่ไหม
นา ยกพลเอกประยุทธ์ไปขับมินิของท่านทูตสวิสที่กำลังจะกลับประเทศไปใช่ไหมของผมก็เหมือนกัน ก็ขับของท่านทูตเยอรมันเมื่อ 6-7 ปีที่แล้วนะเขาก็เอามาให้ขับเป็นรถประจำของสถานทูต โอ้ก็โหมันแรงอัตราเร่งอะไรมันน่าสนใจอยู่ใช่ไหมครับ แล้วก็ลองขับได้ลองขับเทสลาแล้วก็มาลองขับคันนี้ ไอ้มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าผมก็ขับนะที่บ้าน เพราะว่ารถพอรถมันติดปุ๊บผมก็ใช้รถไฟฟ้าเป็นพวกมอเตอร์ไซค์เหมือนอย่างตอนที่ไปเลือกตั้งผู้ว่ากทมก็ใช้อันนั้นออกไปหน้าคูหาเพราะว่ามันใกล้ดีนะครับสำหรับ segment high end นะก็แน่นอนว่ามี Tesla ใช่ไหมครับ มี BM มี Audi มี Benz EQS อะไรอย่างเงี้ยผมชอบ
อืม
Lucid Motor ใครรู้จักว่าเรื่องของอันนี้ก็เขาเป็นทีมของ Tesla มาก่อนนะครับสองคน ถ้าจำไม่ผิดนะ ปีเตอร์อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือเคยทำงานอยู่ Tesla มาก่อน แล้วก็ยกคนออกจาก Tesla มาแล้วก็มาทำ Lucid Motor ลองไป Google ดูครับ Lucid Air สวยมาก น่าขับพอสมควรแต่ไอ้พวก
เป็นแบบ
segment สูงๆ พวกนี้ผมว่ามันก็ยังไม่ได้ครอบคลุมเกินไปราคามันยังสูงนะครับ อย่าง Benz EQS นี่ตอน
อืมมันก็
มอเตอร์โชว์ผมเดินไปดูก็เขาบอกว่าไอ้ CEO ของ Benz ประเทศไทยบอกว่าน่าจะ 8-9 ล้านขึ้นอยู่กับออปชั่นไอ้พวกนี้มันก็เกินความจริงของสภาพเศรษฐกิจตอนนี้
อืม
แล้วก็เมื่อเปรียบเทียบกับความสะดวกสบาย แล้วก็เวลาที่คุณต้องเสียในการชาร์จในการอะไรเตรียมตัวในแต่ละการในการวางแผนการเดินทาง ผมว่ามันก็ยังไม่ค่อย make sense ผมว่าที่มัน make sense ก็คือแบบ EV เล็กๆ ที่ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แล้วก็ใช้ใกล้ๆอะไรเงี้ยเพื่อที่จะให้ถนนหนทางแบบไม่ต้องมีแต่รถใหญ่ๆ ตลอดเวลา มันก็ทำให้ รถติดด้วยแล้วก็ทำให้เบียดเบียนคนเดินทางไปในตัว เพราะว่าตอนนี้จีนกับอินโดครับใครๆก็คงเห็นนะประธานาธิบดีโจโควีไปเชิญอีลอนมัสก์มาเยี่ยมใช่ไหมครับแล้วก็ไปเยี่ยมอีลอนมัสก์กันแบบดูแบบมานี่คืออุตสาหกรรม S curve แห่งอนาคตจริงๆอะไรอย่างเงี้ย สาเหตุก็คือว่าจีนเนี่ยมีลิเธียมกับโคบอลต์เยอะ
อืม
แล้วก็นิกเกิลอยู่ที่อินโดเยอะใช่ไหมมันก็เลยทำให้ ความคืบหน้าในการทำแบตเตอรี่หรือว่าฮุนไดหรือว่าเคียเนี่ยไปลงทุนที่อินโดนีเซียเยอะประเด็นที่สองก็คือว่าอินโดนีเซียเนี่ยประชากร270ล้านคนเพราะฉะนั้นตลาดเขาใหญ่กว่าบ้านเราถูกไหม อยู่ใกล้ฟิลิปปินส์อีกฟิลิปปินส์ก็อีก100ล้านคน <laughs> รวมกันก็300ล้านคนแล้วฟิลิปปินส์นี่ตลาดโตประมาณ 10% ต่อปีเนี่ยมันก็เลยทำให้ฝั่ง ความต้องการของเขาก็มีนะฝั่ง supply ของเขาก็มีมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าอุตสาหกรรม auto ของไทยเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวพอสมควรนะครับถามว่าประเทศไทยทำเรื่องอะไรอยู่กับตอนนี้อยู่นะก็อย่างที่บอกมียี่ห้อ FOMM ที่คนญี่ปุ่นชื่นชอบอยู่แล้วก็มีเนต้ามั้งถ้าจำไม่ผิด
เนต้าครับ
แล้วก็มีที่ปตท.ทำกับFoxconn ปะ บริษัทชิปอีกอันหนึ่ง
อืม ใช่ครับใช่
แล้วก็ทำ EVme ใช่ไหมครับที่เป็นตัวให้ลองเช่าก่อนแล้วก็มีทำพวก infrastructure ในการชาร์จอะไรพวกนี้ ถ้าประเทศไทยของเราอ่ะไม่หา point หรือว่าไม่หา pain point ของอุตสาหกรรม EV แล้วเข้าไป ใส่ให้ได้เนี่ยมันจะคล้ายๆกับออสเตรเลีย สมัยก่อนเนี่ยออสเตรเลียผลิต รถยนต์ได้เยอะพอสมควรเลยนะก็ทำได้ถึง500,000 คันต่อปีเลยในช่วงนั้นก็ถือว่าสูงมากแล้วก็จำได้ว่าสมัยผมเด็กๆเนี่ยรถโฮเดนยังเห็นอยู่ไม่รู้ใครทันแล้วว่า ถ้าใครรู้จักรถโฮเดนนี่บอกอายุได้เลย <laughs> ก็ยังเห็นอยู่ตามบ้านตามเมืองอยู่นะแล้วก็พอ ไทยเริ่มมาเปิด ปี 1970 1980 เริ่มมี BOI ถ้าจำไม่ผิดว่า BOI ประเทศไทยนี่เป็นเพราะว่าโตโยต้ามาบอกรัฐบาลบอกว่าให้คุณมีภาษีแบบนี้ลดให้เราสัก8 ปีอย่างนี้เราจะย้ายมาอะไรประมาณอย่างนี้ แล้วก็ย้ายมาพอย้ายมาเมืองไทยปุ๊บไอออสเตรเลียรถผลิตเลยอยู่ประมาณ 5,000 คันแล้วก็มาผลิต one ton pickup truck ที่ประเทศไทยแล้วก็ส่งไปขายเป็นออสเตรเลียเป็นอันดับหนึ่งนะอุตสาหกรรมก็ตายไปในตอนนั้นนะ ใน 3-4 ปีที่ผ่านมาที่จีนมี BYD มี Wuling มี Poco มีอะไรทั้งหลายเนี่ยก็เลยทำให้เขาอะโตขึ้นมาจาก 0.7 เป็น 1.5 แซงไทยไปเรียบร้อยแล้ว ในเรื่องการส่งออกรถยนต์ส่งออก automotive เป็นต้นแล้วนี่เนี่ยถ้าเราไม่หา niche ของอุตสาหกรรม auto เนี่ยเราจะกลายเป็นว่าตกขบวน EV ไปทั้งหมดซึ่ง ก็อย่างที่เคยถามรองสุวัฒน์ พงษ์ไวก็บอกเขาว่าเนี่ยมันปตท.รอดแล้วประชาชนรอดด้วยหรือเปล่า
อืม
ประเทศเรารอดด้วยหรือเปล่าแรงงานอุตสาหกรรม auto นี่น่าจะประมาณ 200,000 กว่าคน